สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าโตโยต้าทุกท่านนะครับ พบกับเซลล์ปลั๊กอีกแล้วนะครับ เซลล์ปลั๊กจะพามาชม Revo ตอนเดียวนะครับ4x4 ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 นะครับ แต่งให้ลูกค้าเต็มครับ ชุดแปลงหน้า GR เดี๋ยวจะมีอะไรของแต่งชิ้นไหนบ้าง เดี๋ยวปลั๊กพาไปชมกันเลยครับผม ครับ เดี๋ยวปลั๊กจะพามาชมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับก็มีการแปลงหน้านะครับ เป็นหน้า GRS4 ตัวนี้ชุดแต่งล่าสุดจากทางศูนย์นะครับ โลโก้แดงนะครับ ตัวนี้มีติดตั้งแผ่นใต้ท้อง GR Sport ครับตัวนี้ นี่ครับใส่กรอบป้ายโตโยต้าสวยๆครับทำการเปลี่ยนนะครับเบ้าไฟตัดหมอกคิ้วซุ้มล้อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า LED นะครับ ตัวนี้ครับผม จากไฟหน้าเดิมเป็นฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้า ตัวนี้มายกเซตเลยนะครับ ข้างหน้าเปลี่ยนยกเซตเลย นี่ครับ ล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กออฟโรด Oasis นะครับของ Oasis นะครับเป็นออฟโรดมาพร้อมกับยางคินโตไคจูนะครับ ตัวนี้ 275 นะครับ ตัวนี้สวยมากครับ ใช้งานได้จริงครับ ทำการติดตั้งกระจกหูช้างครับตัวนี้ครับ เพื่อให้เข้ากับหน้า GRS4 ติดตั้งบันไดข้างครับ ทรง GR Sport ครับผมตัวนี้ จะพาข้างหลังก็ติดตั้งคิ้วซุ้มล้อล้อแม็กเหมือนข้างหน้าเลยครับ ครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีติดตั้งนะครับคอก Outlander นะครับ ตัวนี้เป็นคอกดำ Outlander แข็งแรงครับใช้งานได้จริงครับตัวนี้ ก็ติดตั้งให้ ด้านหลังนะครับ ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กนะครับ ตัวนี้มีไฟถอยนะครับ ก็เผื่อใช้งานตอนกลางคืนได้ครับ สวยไหมครับผม ขอบพระคุณลูกค้า จากจังหวัดอุดรนะครับ ที่มาออกรถกับปลั๊กปลั๊กดูแลให้ครับ ตัวนี้เป็น Revo ตอนเดียวนะครับ เครื่อง 2.8 นะครับ4x4 มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็ออโต้นะครับ สามารถแต่งได้ทั้งคู่เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันครับผม นี่ครับ เตรียมรถส่งมอบครับ คันนี้ ท่านใดสนใจก็ทักปลั๊กมาได้เลยนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดปลั๊กได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับที่เบอร์ 093-125-2269 หรือจะแอดไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปลั๊กด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับผม